สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาทำในส่วนของแบบฟอร์มชำระเงินนะครับ โดยจะใช้ Google Form ครับ เพื่อที่จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำโปรเจกต์ของเรากันเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอก่อนๆหน้านี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ผมทำ playlist ไว้ให้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้าง Google Form กันก่อนเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Form นะครับผม อย่าลืมเช็ค Gmail ให้ตรงกับ ที่เราสร้างฐานข้อมูลด้วยนะครับ กดว่างครับ บวกตรงนี้นะครับ ตั้งหัวตั้งชื่อว่า ฟอร์มการชำระเงินรายละเอียดตรงนี้จะเป็นเลขบัญชีนะครับ เลขบัญชี ธนาคารไทยพาณิชย์ นี่ผมเขียนถูกไหมเนี่ย ไม่เป็นไรสมชายใจดี โอเคนะครับ รายละเอียดก็จะเป็นเลขบัญชี ข้อแรกนะครับ วันที่ก่อนเลยข้อต่อไปนะครับ ตารางเทียบเวลาของเรา ข้อต่อไปนะครับ ชื่อ สกุล ผู้จอง ต่อไปนะครับก็จะให้เขาอัปโหลดสลิป หลักฐานการโอนเงินนะครับ อัปโหลดหลักฐาน การชำระเงิน จำเป็น โอเค แค่นี้ก็พอแล้วครับ เอาแค่เห็นภาพ โอเคนะครับ เมื่อเราได้ฟอร์ม ตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ คร่าวๆก็ ลักษณะนี้ก็พอครับ พอเห็นภาพ ข้อความยืนยันก็อาจจะเป็น ชำระเงิน สิ้นแล้วรอ โปรด หน้าที่ตรวจสอบ สอบถามโทษ โอเค เดี๋ยวเรามาทำให้มัน ไปเก็บอยู่กับชีตฐานข้อมูลเรานะครับ คลิกไปตรงที่การตอบกลับนี้นะครับ กดไปที่สร้าง สเปรดชีต นะครับ เขียวๆ เลือก สเปรดชีต ที่มีอยู่นะครับ กดเลือกครับ แล้วก็กด ดี บี ครับ แล้วก็คลิกเลือกไป เห็นไหมครับ มันก็จะมาอยู่แบบ ชีตเดียวกันกับ ฐานข้อมูลเราแล้วนะครับ โอเค เมื่อเราได้แบบฟอร์มคำถามแล้วก็ฐานข้อมูล อยู่รวมกับ แบบฟอร์มคำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของการทำงานของมันนะครับ ให้เรากลับมาที่ Integromat ของเรานะครับ เราจำได้ไหมครับว่าตอนเนี้ย เวลามันกดจองแล้วอ่ะมันก็จะตอบกลับมาแค่ว่าจองโบสถ์เรียบร้อยแล้วครับ จองศาลาเรียบร้อยแล้วครับ แต่เราจะเปลี่ยนตรงเนี้ยให้มันตอบกลับไปว่า จองศาลาเรียบร้อยแล้วครับ กรุณาคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อชำระเงิน ให้เขาคลิกปุ๊บ แบบฟอร์มนี้ก็จะเด้งมานะครับ พอเขากรอกแบบฟอร์มนี้ปุ๊บ ข้อมูลที่เขากรอกในการชำระเงินก็จะมาเก็บอยู่ในฐานข้อมูลนะครับ โอเค ให้เราเข้าไปที่ เอ่อ linebot Designer นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ linebot Designer ในการออกแบบ Flex Message กดสร้างเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาคลิกตรงซ้ายมือนะครับ ข้อความในบอลลูน เลือกหน้าแรกก็ได้ครับ หน้าว่างเปล่า รูปภาพนี้ไม่ใช้นะครับ ว่าลบทิ้งไปดีกว่า ทางด้านบนนะครับ ผมจะแจ้งว่าเอาจองศาลาก่อน จองศาลาเรียบร้อยแล้วครับ Body นะครับ อืม เอาเป็นกรุณา คลิกลิงก์ด้านล่าง เพื่อชำระเงิน เขียนนี่อาจจะตัวตัวหนาหน่อย bottom button นะครับ เปลี่ยนไปว่าชำระเงิน เดี๋ยวเราเน้นเน้นให้มันแบบดูมีสีสันนะ โอเค แบบนี้ได้อยู่ครับ <coughs> ก็ลองปรับแต่งเล่นกันได้นะครับ ให้เราเลือกประเภทเป็นเอ่อดำเนินการ ยู อาร์ ไอ ถูกแล้วครับ ยู อาร์ แอล แต่ตรงตรงลิงก์ตรงเนี้ยให้เปลี่ยนเป็นลิงก์ของ Google Form ของเรานะครับ อ่ากดผิด เอ่อ หลักสีเขียว โอเค เดี๋ยวผมไปเอาลิงก์ Google Form ผมก่อน ลิงก์นี่นะครับ กดคัดลอก ก็เอามาวางครับ ผมก็จะได้เรียบร้อย ผมเอาออกแบบไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่ Integromat ของเรานะครับ การทำงาน เดี๋ยวเราเอาศาลาก่อน ศาลาก่อนนะครับ อันนี้ ให้เราก๊อป copy โค้ดของ อันข้างบนนะ ไอ้ที่มันเลือกหมายเลขที่ต้องการนะครับ copy มาเลยนะครับ แล้วก็ Ctrl V วางลงไปครับ ลบ ลบทิ้งก่อน <coughs> วางแล้วนะครับ เราเอา จากไอคอนข้างบนนี้นะครับ มาจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ และให้เราเลือกลบโค้ดตั้งแต่ ตั้งแต่อันนี้นะครับ เราเรามาดูโค้ดของ JSON อันนี้ก็ได้ มันเริ่มที่ type bubble นี่นะครับ เราก็มาดู type bubble นี่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลบตั้งแต่ตรงนี้ลงไป นะครับ ลบตั้งแต่ตรงนี้ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เอามันมาวางแทน อืม ในส่วนนี้เราลบ ถึงตรงนี้ กดลบครับ แล้วเรามาเช็คปีกกากันนะครับ เพื่อความเรียบร้อย ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ปีกกาครบนะครับ ให้ได้แบบฟอร์มเหมือนผมนะครับ เดี๋ยวมันจะ รันไม่ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เมื่อได้เหมือนผมแล้วก็ไปเอา JSON ใน linebot Designer มานะครับ Copy มาให้หมดนะครับ ปีกกา แล้วก็วางลงไปตรงนี้เลยครับ วางลงไปตรงนี้เลยนะครับ อย่าลืมเช็คปีกกาให้ได้เท่าผมด้วยนะครับ Ctrl V วางลงไปครับ กดโอเค เซฟครับ ลองรันดูครับ เดี๋ยวผมจะจอง เอ่อ ศาลานะครับ อ้าว ทำไมเงียบนะครับ ปึ๊บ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  เอาใหม่ เอาใหม่ อืม บี สอง อ่าทำงานครับ ถือว่าโค้ดผ่าน จองศาลาเรียบร้อยแล้วครับ กรุณาคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อชำระเงิน เมื่อคลิกไปปุ๊บ มันก็จะให้ชำระเงิน เลือกวันที่จอง อัปโหลดสลิป ชำระเงินเสร็จสิ้นแล้ว โปรดรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ สอบถามโทร ศูนย์ สอง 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 ในนี้ก็จะถูกเทลงไปว่าจองแล้วนะครับ กลับมาดูที่แบบฟอร์มชำระเงินก็จะมีชื่อเวลาวันที่ แล้วก็สลิปการโอนเงินนะครับ ก็มีเวลาที่ทำรายการ time stamp เข้ามา โอเค แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปทำอีก อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็เป็นโบสถ์ลบทิ้งไป ก๊อปมาวางเลยครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นโบสถ์ แต่ความจริงนี่แบบฟอร์มชำระเงินมันต้อง เอ่อ มีรายละเอียดเยอะกว่านี้นะครับ พวกจองโบสถ์ จองศาลา เบอร์โทร เบอร์โทรผู้จอง อะไรลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผมทำแค่คร่าวๆให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ ไม่ได้ละเอียดมากนักนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองโบสถ์นะครับ จองโบสถ์ผมเอาแปดโมงถึงเที่ยงว่ากัน ซี สอง ชำระเงิน ที่สามสิบ ซี สอง อัปโหลดสลิป เสร็จสิ้นครับส่ง ก็จะถูกไฮไลท์สีแดง แล้วก็จะมีรายละเอียดเก็บอยู่ในฐานข้อมูล Google Sheet นะครับ เมื่อเราเรียก เรียกสมมุติว่ามีคนอื่นจะมาจองโบสถ์บ้าง จองโบสถ์เหมือนเรา แต่ไม่มี ซี สอง ให้เขาเลือกแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้จองไปเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะเหลือแต่ ดี สอง อย่างเดียว เขาจะเหลือแต่เวลาบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นอย่างเดียว เพราะเราจองเช้าไปแล้วนะครับ โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ การทำแบบฟอร์มชำระเงิน และไปเก็บในฐานข้อมูลเดียวกันกับฐานข้อมูลห้องพักของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปวิดีโอหน้าเราจะมาทำอะไรต่อในโปรเจกต์จองสถานที่วัดของเราต่อนะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ